สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 @Thida789 นะคะเด้อ ช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะ อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นหรือบ่ตรงก็ได้นะคะ ฟังเอาม่วน ฟังเอาความบันเทิงดีที่สุดและอย่าอินหลายนะจ๊ะ อย่าทึกทักว่าเป็นของเจ้าของนะคะ ฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความคลายเครียดนะคะ แม่หมอสายมูนะคะ ผู้ใดสนใจสินค้ามูซื้อของแถมดูดวงนะคะ หรือโปรดูดวงราคาย่อมเยาก็ทักมาถามข้อมูลเอาละกันนะคะ กดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติมนะคะ จะมีช่องทางติดต่อแม่หมอนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะคะ ขอบพระคุณหลายๆที่มักสไตล์หรือหลงทางนะคะ ประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้นนะคะ เอาเป็นอันว่านะ ขอบคุณทั้งใหม่และเก่านะจ๊ะ เอาเป็นอันว่าเข้าเรื่องจ้า บ่อยากได้บ่เสียเวลา วันนี้เวลานี้เฮาสิให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อ คุณกำลังเอาคืนคนที่ทรยศคุณแบบแฉบ แฉบว่าซั่น <laughs> แบบเฉียบขาด โอ้ย เว้าลิ้นพันกัน ขอประทานอภัยเด้อนะคะ จักย้านผู้ใดเว้าแซงกะบ่รู้ละนะคะ เอามาเบิ่งพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไร บ่ว่าคุณสิเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะจ๊ะ ขอดูพลังงานของคุณก่อน แล้วค่อยไปเบิ่งพลังงานของเขานะจ๊ะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไร ไพ่ The Magician คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนที่มีซิกซ์เซนส์แรง คุณเป็นคนที่มีความ หรือบางท่านอาจจะมีสื่อ มีสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติอะ สิ่งที่บ่แม่นอัน เว้าง่ายๆ มีจิตวิญญาณสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองบ่เห็น สิ่งที่คนอื่นสัมผัสบ่ได้ แต่คุณสัมผัสได้ ประมาณนั้นนะคะ เชื่อเรื่องโหราศาสตร์ก็ได้ ได้หมดนะคะ เก่งอะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความเก่งเฉพาะด้านนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยากเฮ็ดหยัง มีเหตุการณ์บอกล่วงหน้า โดยเฉพาะ บ่คือไผ คุณรู้ก่อนชาวบ้านได้หมดนะคะ คนเกิดวันพุธได้จ้านะคะ มาต่อค่ะ ขอดูพลังงานของคุณ The Star นะ คุณเกิดวันเสาร์ไหมคะ โอ้ย เว้าอีกแล้ว เว้าลิ้นพันกันอีกแล้ว The Star ราศีกุมภ์ ขอประทานอภัยนะคะ คุณดวงดีอ่ะ คุณทำงานด้านสื่อออนไลน์ได้ แล้วเป็นคนที่ดวงกำลังขึ้น จับหยังเป็นเงินเป็นทอง เฮ็ดหยังได้หมด ชีวิตดีๆนะคะ พลังงานของคุณได้ Major Arcana ขึ้นมาสองใบ ขอดูไพ่ใบต่อไปจ้ะ The World คุณเกิดวันเสาร์ไหม Oh my god คุณเกิดวันพุธ คุณเกิดวันเสาร์ ราศีกุมภ์ได้นะคะ เป็นคนที่ โอ้โห น้อง Major Arcana ขึ้นมาทั้งหมดสามใบ แล้วเรามาดูต่อนะ ถ้า Major Arcana ขึ้นมาอีก ข้อยสินั่งหัวเราะนะจ๊ะ คุณเป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติใช้ชีวิตเป็นนะ Page of Swords คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะ แล้วก็เป็นคนที่มีมุมานะ เชื่อตัวเอง เชื่อมั่น หาคนมา ลบล้างความคิดมุมมองของคุณถ้าตัดสินใจแล้ว เป็นไปบ่ได้นะ ยิ่งเกิดวันเสาร์เนี่ยคุณพลาด บางท่านคุณก็ทำงานอยู่ต่างประเทศเลยก็ได้ บางท่านก็เป็นคนที่ทำงานแบบออนไลน์โดยตรงก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนมีเซนส์สัมผัส แล้วก็เป็นคนดวงดีนะ ต้องบอกว่าเป็นคนดวงดี เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงปี๊ดเลยประมาณนั้นนะจ๊ะ แล้วเรามาดูต่อนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเอง ในมุมมองของความรักคุณก็อาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจนิดนึงในเรื่องความรักก็ได้ อยากให้แฟนเป็นไปตามที่คุณต้องการก็ได้ ได้หมดนะคะ เรามาดูต่อไพ่ใบที่ 5 ของคุณค่ะ เป็นยังไง โอ้ แต่ว่าไพ่ขึ้นทั้งหมดนะ ไพ่ขึ้นมาทั้งหมด 4 ใบ ถ้าไพ่ขึ้น Major Arcana ของคุณก็ดวงดีๆนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบ โอ้ The Emperor Oh my God คุณเป็นคนที่รักความก้าวหน้า บ่สนใจเรื่องไร้สาระ อาทิเช่นเรื่องความรัก ตอนนี้คุณอาจจะรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานก็ได้ ได้หมดนะคะ โฟกัสงาน โฟกัสเงิน แล้วก็อยู่ในจุดที่สูงที่สุด อยู่ในตำแหน่งที่สูงละ บ่มีบารมีในโตอะ มีบารมี มีสติ มีปัญญานะคะ ผู้ใดมองเข้ามาคุณนี่ โอ้ ต้องบอกว่าเก่ง ฉลาด บารมี มี ผู้ใดก็สู้ฮกให้อะ ผู้ใดก็ขอความช่วยเหลือจากคุณได้อะ คุณมีบารมีหลายบ่หลาย ขนาดคนแล่นเข้าหานะคะ คุณอาจจะมีแต่คนขอความช่วยเหลือ เพราะว่าคุณมีดีอะ ไพ่ใบแรกขึ้น The Magician คุณมีดี คุณอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดี แล้วก็อาจจะเป็นหมอดู เป็นสายโหราศาสตร์ หรือมีความฮู้ หรือมีสิ่งดีๆที่คนอื่นไม่มี แล้วคุณช่วยคนอื่นได้ จะได้ทางตรงหรือทางอ้อมได้หมดนะคะ ได้หมด คุณเป็นคนที่มีความสามารถน่ะ โฟกัสแต่งานกับเงิน อาจสิบ่มีเวลาให้ความรักเลยนะตอนนี้ ไม่สนใจเลย การเพิกเฉย การไม่ใส่ใจ การไม่แคร์ การ move on ได้หมดนะคะ เก่ง ฉลาด วันนี้เรามาดูพลังงานของคนนั้นหน่อย คนที่คุณเอาคืน แม่หมอเชื่อว่าถ้าคุณเอาคืนเขาในแบบเฉียบขาด เฉียบแหลม คือไม่โฟกัสเขาเลย ไม่ใส่ใจ เพิกเฉย ไม่แคร์ ไม่ดูดำดูดี แล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าชีวิตของคุณดีๆ ชีวิตของคุณก้าวหน้า ชีวิตของคุณกระโดดข้ามขั้นไปเลยก็ได้ ได้หมดนะจ๊ะ ประมาณนั้นนะคะ นี่แหละคือการเอาคืนแบบเฉียบแหลมนะคะ การเอาคืน move on ให้เขาเห็น การเอาคืนชีวิตคุณดีขึ้น การเอาคืนโดยที่คุณไม่แคร์เขา ไม่ว่าเขาจะเหนือกว่าคุณหรือด้อยกว่าคุณ แต่คุณทำให้เขาเห็นว่าคุณศักยภาพของคุณเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่นะ ต่อให้คุณจะมีบางมุมเป็นเด็กบ้าง เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงก็จริง แต่นะคะ คุณโชว์ให้เขาเห็นได้ว่าคุณเป็นคนที่เอาอยู่ทุกสถานการณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะ วันนี้เรามาดูคนคนนั้นหน่อย อยากรู้เขาหน้าตาเป็นเช่นไร ว่าซั่น นึกถึงหน้าเขาเด้อ Oh my god เก้าไม้นะคะ เบิ่งแต่ <laughs> เบิ่งลูกกะตาเขานะ เอาเรื่องนะคะ จ้องเอาเรื่องเลย ตอนเนี้ย จ้องคุณเลยล่ะ ส่องคุณด้วยนะคะ อันหัวยุงเหมือนยุงตีกันน่ะ ตานี่จ้องคุณขนาดเลย เห็นบ่ ชีวิตคุณดีดี หลังจากบ่มีเขา คุณทำให้เขาเห็นว่าคุณขั้นกว่านะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเขามั่นใจ 100% ก็ได้นะ ว่าเขาเหนือกว่าคุณ แต่ท้ายที่สุดคุณพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าคุณขั้นกว่าได้หมดนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ Knight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็ตอนนี้ปวดหัวเพราะการกระทำของคุณเอาคืนนี่แหละ คุณขั้นกว่าเยอะนะ ต่างกันเหมือนฟ้ากับเหวก็ได้นะคะ มาดูต่อ ขอดูไพ่ใบที่สอง โอ้โห เป็นคนที่หลงตัวเองไงนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงปี๊ด หลงตัวเอง หาของถูกใจยาก เป็นคนที่ไม่มีดี แต่หลงตัวเอง เข้าใจคำว่าบ่มีสกิล บ่มีความสามารถมากมายนะคะ อาจจะมีดีเพราะตังก็ได้ แต่ไพ่ตังบ่ทันขึ้น แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมา บอกว่าหลงตัวเองไง แต่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ดูพลังงานของคุณเนี่ย Major Arcana ของคุณเนี่ยเหมือนกับนั่ง ถ้าฟีลของคนที่เหมือนกับเจ้าของบริษัทกับพนักงานบริษัทก็ได้นะ คุณเป็นเจ้าของบริษัทนะ เป็นผู้นำ เป็นผู้บริหาร เจ้าของเป็นพนักงานก็ได้ ได้หมด ประมาณนั้น ฟีลนั้นก็ได้หมด หรืออาจจะมีดีเพราะมีตังก็ได้ ได้หมดนะ Four of Cups กรกฎ พิจิก มีน ธาตุน้ำนะคะ มาดูต่อค่ะ อยากรู้เขาเป็นเช่นไร อยากรู้และอยากรู้ มาดูต่อ Three of Pentacles ธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร เป็นคนหาเงินเก่งอยู่นะ หัวการค้าอยู่นะ ดวงเขาก็ทำงานหาเงินเก่งอยู่ แต่ต่างคุณแล้วคนละเรื่องนะ ก็เหมือนได้บอก คนหนึ่งจบปริญญา คนหนึ่งจบ ป.6 อีกคนหนึ่งจบปริญญาเอกจั่งซี้นะ ประมาณนั้นนะคะ พลังงานหาเงินต่างกันค่ะ คุณนี่อยู่ในจุดที่สูงแล้วอะ คุณบ่มานั่งเสียเวลาไร้สาระกับคนที่เขาสิเป็นจั่งใดก็เรื่องของเขานะจ๊ะ สิ่งที่ทำได้คือทำ คุณเฮ็ดชีวิตคุณให้ดีขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไปสูงที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ รวยที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ หรืออยู่ดีมีสุขเท่าที่คุณจะทำได้ นั่นแหละคือการเอาคืนแบบเฉียบแหลมนะคะ ฉะนั้นนะคะ ดูต่อค่ะนะ เป็นจั่งใดต่อ Three of Pentacles เขาก็เป็นคนที่ทำงานหาเงินเก่งได้เรื่อยๆนะ มีความเก่งเฉพาะด้านของเขานั่นแหละ หลงตัวเองแต่ก็หาเงินเก่งอยู่นะ หาของถูกใจยากอยู่ มาต่อค่ะ Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนถิ่นแดนไกลไหมคะ คุณดีลกันกับคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน คนไกลๆ คนคนละจังหวัด คนละอำเภอ คนละประเทศก็ได้นะ อยู่ห่างไกลกันได้หมดนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ เป็นยังไงอีก Eight of Wands เดี๋ยวถ้าคุณรอการติดต่อ จะมีการติดต่อมานะ เขาไม่ปล่อยให้คุณลอยนวลหรอกนะคะ โอ้โห Death Death อีหลี จบสนิทเลยค่ะ เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อไม่ได้ เพราะคุณเอาคืน เขาทำกับคุณแบบใด คุณทำกลับแบบนั้น เขาน่าจะเคยเฉยกับคุณ หรือเขาน่าจะเคยชินกับการที่ คุณไล่ล่าก็ได้ หรือคุณอะมีดีพอโต แต่คุณลดตัวกับการมาคบเขาก็ได้ หรือคุณมีดีทุกอย่าง แต่คุณมาคบเขาทั้งๆ ที่เขาไม่มีอะไรดีคู่ควรกับคุณก็ได้ ได้หมดนะคะ แต่ท้ายที่สุดก็ไปกันบ่รอดอะ เพราะสติปัญญาคนละเรื่องอะค่ะนะ แล้วก็คนหนึ่งเก่ง คนหนึ่งจบสูง คนหนึ่งมีวุฒิภาวะดีๆ นะคะ แต่อีกคนหนึ่งมีวุฒิภาวะความเป็นเด็กน้อยก็ได้ ได้หมดนะคะ ฉะนั้นเรามาดูมันก็ไปต่อกันบ่ได้ เห็นบ่ ตรงกันข้ามเลย เดทราศีพิจิกนะ คุณนี่ก้าวหน้าก้าวตาเจริญเติบโต ส่วนเขาจบสนิทเลยค่ะนะคะ ฉะนั้นนะคะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ บ่ต้องเว้าหลายนะคะ มาต่อค่ะ อยากรู้เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ อยากรู้และอยากรู้นะคะ Two of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณน่าจะเป็นคนที่อยู่คนละจังหวัด คนละประเทศ คนถิ่นแดนไกล คนที่อยู่ไกลๆ กันปู๊นข้ามฟากฝั่งนะคะ ได้หมดนะ Two of Wands ธาตุไฟนะคะ จะติดต่อกันตั้งแต่ละเที่ยนี่ อุ้ย เวลาก็บ่ตรงกันนู่นนี่นั่นนะคะ มาดูต่อค่ะ เป็นเช่นไร อยากรู้และอยากรู้ว่าซั่น Nine of Cups กรกฎ พิจิก มีน ธาตุน้ำ ตอนนี้คุณเป็นคนที่มีความรู้สึกสนุกสนาน มีความสุข มีเงิน มีออปชั่น ชีวิตคุณนี่รื่นเริงบันเทิงใจ มีเงินเก็บ ตั้งแต่บ่มีเขาแม่นบ่ เขาก็ได้แค่ส่องนะคะ ต่างคนต่างไปโฟกัสชีวิตของเจ้าของอะค่ะ แต่ก็คนมีความสุขด้วยกันทั้งคนนะคะ Justice ราศีตุลนะคะ ไพ่บ่งบอกมีการตัดจบเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำอะไรผิดกฎกติกา จบเพราะว่าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยึดติดกติกากับการเว้ากับการกระทำที่ตัวเองทำไว้นะคะ ทรยศได้ หักหลังได้ ทำให้คุณสองคนก็เลยต้องหย่ากันเลิกกันได้หมดนะ คุณเป็นคนราศีตุลไหม คุณเป็นคนที่รักความถูกต้อง ให้ความยุติธรรมกับทุกๆ คน และจะไม่ทำสิ่งที่ผิดประมาณนั้นนะคะ ต่อค่ะ อยากรู้ The Temperance ราศีธนู ชีวิตของคุณอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงทั้งคุณและเขานะ งานต้องเปลี่ยนแปลงงาน เปลี่ยนแปลงชีวิต หรือชีวิตของคุณน่ะ ดวงเปลี่ยนทำให้คุณสองคนไปกันต่อบ่ได้ก็ได้ ได้หมดนะคะ ต่อค่ะ อยากรู้ค่ะ Four of Wands แต่จริงๆ คุณสองคนรักกันนะ มีความมั่นคงให้แก่กันนะคะ แต่ท้ายที่สุดไปไม่ถึงฝั่งใช่ไหม ไพ่ขึ้นบ่งบอกท้ายที่สุดไปไม่ถึงฝั่ง เพราะว่าคุณสองคนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะทำผิดกฎกติกา ไม่ทำตามคำพูดคำเว้าได้หมดนะคะ แต่ก็รักกัน แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ไง คือต่อให้รักแต่พฤติกรรมและการกระทำสวนทาง ต่อให้รักแต่หนึ่งอาจจะเป็นอยู่คนละฟากฝั่งอยู่ไกลๆ กันก็ได้ มันสิไปมาหาสู่กันมันก็ยากได้หมดนะคะ ถ้าไม่ใช่ประเด็นนี้นะ แต่แม่หมอเชื่อว่านะคะ ถ้ากะเวลาอยู่ไกลกัน บ้านอยู่ไกลกันนะ ถ้าคนเรารักกันน่ะ ได้หมด ถ้าคิดจะไปต่อนะ มาขอดูต่อหน่อย นี่จะเป็นอย่างไรในความสัมพันธ์ เห็นไหม ความรักครั้งเนี้ย มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไม่ซื่อสัตย์ ความรักก็เลยจบ เพราะห้าถ้วยคือความรักที่ไม่เติมเต็ม อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ รักตัวเอง อาจจะทำอะไรผิดพลาดโกหกก็ได้นะ อยู่มีอีกคนนึงแล้วโกหกว่าไม่มีก็ได้นะ คุณอาจจะรู้ก็ได้ ก็เลยเกิดการจบกันก็ได้นะ ได้หมดนะ มาต่อค่ะ Five of Cups กรกฎพิจิกมีนนะคะ เขานะคะถามว่าอยากทำไหม คำว่าโกหกอ่ะ มันไม่มีว่าไม่ตั้งใจโกหกนะ แม่หมอยังไม่เชื่อว่าไม่เจตนาโกหกยังไม่เจอ <laughs> ยังไม่เจอนะคะ ที่ว่าไม่เจตนาโกหก ทุกคนเจตนาโกหกทั้งหมดถ้าอยากจะโกหกอ่ะนะคะ King of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ฉะนั้นโกหกก็เดี๋ยวก็มาเบิ่งอีกโกหกขาวโกหกดำอีกเป็นยังไง <laughs> เคยได้ยินคำว่าโกหกดำโกหกขาวป่ะนะโกหกดำก็คือผิดผิดเลยค่ะ แต่โกหกขาวคือการโกหก แต่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ โกหกขาวนะเป็นไปได้บอประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าโกหกขาวก็คงไม่เลิกกันขนาดนี้นะคะ ประมาณนั้นมาต่อค่ะ เขาก็ได้แค่แอบสอดส่อง ได้แค่มองอยู่คุณ มองคุณอยู่ไกลๆมองคุณอยู่ลัดๆแต่เฮ็ดหยังบ่ได้ประมาณนั้น ดูแค่ความเจริญเติบโตของคุณดูความงอกเงยชีวิตคุณดูชีวิตของคุณเติบโตขึ้น ชีวิตของคุณไม่มีเขาแต่คุณมั่งคั่งประมาณนั้นนะจ๊ะมาดูต่อค่ะอยากรู้เป็นยังไงอีก ชีวิตคุณแซ่บมากเห็นไหมดูแลตัวเองดูหุ่นตัวเอง งานงอกเงยชีวิตดีๆนะคะ เอาอะไรมาแลกความโสดกับยอมประมาณนั้นนะคะ คุณอยู่ในจุดที่รักตัวเองอะนะ ทิ้งเขาเอาให้เขาหงายงืบนะบ่ต้องเว้ากันเลยว่า เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต่อให้ง้อด้วยเงินก็บ่ได้ผลเพราะคุณก็หาเงินเก่ง <laughs> เคยได้ยินบ่บางท่านคิดว่ามีเงินแล้วซื้อความรักได้บ่แม่นเด้อจ้ะบางท่านต่อให้คิดว่ามีเงินก็ซื้อความรักไม่ได้เพราะผู้หญิงคนนั้นหรือคนคนนั้นก็หาเงินเก่งเช่นเดียวกันนะคะเขาไม่ได้มองว่าคุณมีเงินรวยกว่าก็ได้ได้หมดนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะจะใช้เงินซื้อได้นะคะ ฉะนั้นไปต่อค่ะ Queen of Wands ทำงานเก่งบริหารจัดการได้ดีชีวิตดีๆนะคะ ต่อ ถึงเวลาคุณหันหลังให้100%เลยค่ะ คุณไปโฟกัสความมั่นคงนะคะ ส่วนเขาแล้วส่วนเขาเป็นอย่างไรเรามาดูต่อ ส่วนเขาตุยไหมเป็นเช่นไร ส่วนเขาก็ได้แต่โหยหาได้แต่คิดทำยังไงถึงจะกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้เฮ็ดจังใดให้คุณให้โอกาสเฮ็ดจังใดคุณจะให้อภัยว่าสั่นนะคะ เป็นส่วนเกินของเธอไม่คิดจะมองกันว่าสั่นนะความหมายของไพ่นะคะ ส่วนเกินของเธออยากกลับมาประมาณนั้นนะจ๊ะมาต่อค่ะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนรักของเขานะ เป็นคู่ของเขาแต่คู่จังใดก็บ่รู้ละถึงเฮ็ดให้กันเจ็บนะ ไปต่อค่ะ ตอนนี้ก็อยากได้มึนงงนะคะสิเอาจังใดต่อนะคะสิกลับมาจังใดสิขอโอกาสคุณจังใดเฮ็ดจังใดให้คุณให้โอกาสประมาณนั้นนะคะโอ้โหคุณดิวกับเด็กไหมคะ คุณดีลกับเด็กกว่าไหม จะด้วยวุฒิภาวะหรือสติปัญญาก็ได้นะ บางคนก็เป็นเด็กไปเลยก็ได้ หรือบางคนอายุเยอะแต่สติปัญญาเป็นเด็กไปเลยก็ได้ หรือเอาแต่ใจก็ได้ ได้หมดนะคะ ถ้าคุณดีลกับเด็ก มาดูต่อค่ะ เป็นเช่นไรว่าซั่น ถ้าหากคุณดีลกับเด็กนะคะ แต่นะคะไพ่ขึ้น ถ้าหากคุณยังอยากจะปรับไปกันต่อ ถ้าไม่มีเรื่องบุคคลที่สาม บุคคลที่เข้ามาแทรก หรือถ้าหากมีแค่ข้อแตกต่างกันโดยนิสัยยังปรับได้นะ ยังไปกันต่อแล้วดีนะ แต่ถ้าในกรณีรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ แม่หมอคิดว่าน่าจะกู๊ดบาย บ่น่าสิไปรอดนะคะ The Sun คุณเกิดวันอาทิตย์ไหมคะ และดวงของคุณเป็นดวงขาขึ้นเนาะ และคุณไม่ได้โฟกัสว่าจะให้ใครมานั่งเปย์ มานั่งดูแล มานั่งซัพพอร์ตคุณ คุณเลี้ยงตัวเองได้ คุณหาเงินเองได้ คุณแค่อยากได้ใครสักคนหนึ่งแค่ย่างร่วมเดินทางไปนำกัน แต่ท้ายที่สุดเขาก็โซ้ยคุณเห็นว่าไปบ่ได้ประมาณนั้นนะคะ The Sun นะคะ คุณมีพลัง energy บวกมากเลยตอนนี้ ชีวิตคุณดีๆนะคะ ฉะนั้นมีเขาหรือบ่มีเขา ถ้าเขาดี ถ้าอยู่ด้วยก็ขอบคุณ แต่จะไปก็บ่เป็นหยังนะคะ ประมาณนั้น มา ขอเบิ่งต่อค่ะ เป็นจั่งใดอีกอยากรู้นะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะ อยากได้โอกาส อยากขอโอกาส ขอโอกาสฉันอีกครั้งได้ไหม ฉันจะทำให้ดีที่สุด ฉันจะรักษาโอกาสนี้ให้ได้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอไว้วางใจ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อทำให้รักสองเราไปกันต่อได้ ประมาณนั้นนะ เขาคิด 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 ประมาณนั้น มาเบิ่งต่อ อยากรู้ว่าซั่น โอ้ my god นะคะ เขาก็แอบนะ แอบซุ่มนะคะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดให้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เพื่อต้องการให้คุณน่ะ ให้โอกาส Nine of Swords ธาตุลม เมถุน ตุล กุมภ์ เอาเรื่องอยู่นะ กำลังหาวิธี ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล บ่เอาด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถานะจ๊ะ ระวังนะ อยู่ดีๆหลงรักใครโดยที่คุณบ่มีจิตปฏิพัทธ์นะคะ ประมาณนั้นนะคะ มาดูต่อค่ะ แล้วสิจบจั่งใดล่ะจ๊ะ ยาวกันปานนี้ <laughs> อยากรู้จะจบกันเช่นไร ขอดูแซะ จะมีการกลับมา ยังบ่ทันจบกันนะคะ บางท่านยังบ่หมดกรรมต่อกัน Two of Pentacles ธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร จะมีการเวียนกลับมาของคนรักเก่าของแฟนเก่า Infinity นะคะ จะได้ไปต่อ ส่วนคุณสิไปต่อหรือบ่ไปต่อ อันนั้นแล้วแต่คุณเลย มีสิทธิ์เลือกค่ะ แต่บางท่านบอกว่าทำไมเขาทำฉันเจ็บขนาดนั้น แล้วทำไมฉันต้องไปต่อนะ ถ้าคุณรักตัวเองมากพอ คุณตัดสินใจถูกค่ะ แต่ถ้าหากคุณมีความรู้สึกว่าฉันบ่อยากเสียเวลากับใครสักคนหนึ่งที่ทำร้ายฉัน คุณก็คิดถูกเช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่ที่คุณเลยจ้ะ เลือกเอาเลยจ้ะนะคะ แต่ไพ่สำรับนี้บ่งบอกถึงการที่จะมีการวนเวียนกลับมาของคนเก่านะจ๊ะ ประมาณนั้น มาต่อค่ะ คนคนนี้น่าจะมีนิสัยเป็นเด็กนะคะ แต่ยังคิดว่าคุณมีค่าเนาะ แล้วคุณสองคนก็แม่หมอเชื่อว่าคุณสองคนก็ยังรักกันดีอยู่แหละ ถ้าคุณไม่รักคุณก็จะไม่ให้โอกาส แต่ถ้าคุณหมดใจแล้วคุณก็ move on ได้ละล่ะนะคะ แต่คุณเป็นคนที่รักเป็นไง โฟกัสความมั่นคง ส่วนความรักถ้าใช่ก็ใช่ บ่ใช่ก็บ่แม่น ประมาณนั้นนะคะ มาต่อค่ะ อยากรู้ และอยากรู้ว่าซั่น โอ้โห The Hierophant เห็นไหม ไพ่คุณมีข้อแตกต่างกันทางวัฒนธรรมศาสนา หรือมีอะไรแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ คุณน่าจะดีลกับเด็กแน่เลย หรือวัยเดียวกันล่ะค่ะ 6 ปีบ่เกินนั้น บวกลบคูณหาร 6 มากกว่า 6 ปี น้อยกว่า 6 ปีนะคะ อ่ะ ขอดูเซ แล้วจะจบกันอย่างไร ขอดูหน่อย โอ้โห ตอนนี้นะคะ เขาเฮ็ดหยังบ่ได้นะ เขาต้องอยู่ในช่วงที่แฮงไว้ รอกาลเวลาให้คุณหายโกรธ รอการอยู่ในช่วงชดใช้กรรม คุณยังไม่หายโกรธมาตอนนี้บ่ได้ เฮ็ดหยังบ่ได้ หรือตัวจริงไม่ปล่อยก็ได้นะคะ หรือรอหย่าอะไรอย่างเงี้ย รอหย่ามักเราถึงสิกลับมาหาคุณ หย่าให้ได้ เคลียร์ให้จบ ต่อให้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ถ้าเขายังมีโตจริงอยู่ หรือมีใครอยู่ในความสัมพันธ์ รับรองคุณบ่ให้โอกาสแน่นอนนะคะ แต่เขาต้องเคลียร์ให้จบก่อน Hanged Man บางทีแฟนเก่า เมียเก่า คนรักเก่านะ เขาไม่ได้ผิดอะไรนะ แล้วก็สิอยู่ดีๆ สิไปขอหย่าเขา มันก็เป็นไปบ่ได้ หรือนะคะ ตัวเมียเก่าเขาจับได้ว่ามีคนอื่นในความสัมพันธ์ ก็เลยเล่นเกม บ่อยากเลิกอยากละ หย่าก็ได้ ได้หมดนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ขอเบิ่งต่ออยากรู้ Judgment เห็นไหม ไพ่แห่งวิบากกรรม คบซ้อนแน่นอนนะ คบซ้อนจับได้รู้ทัน ก็เลยต้องอยู่ในช่วงที่กฎแห่งกรรมเอาคืน เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ต้องยอมจำนนฟ้าดินนะ มาดูซิ แล้วจะเป็นยังไงต่อ Judgment ไพ่แห่งโชคชะตา บุญกุศลนำพา หรือกรรมนำพาให้คุณมาถึงจุดนี้นะจ๊ะ เลี่ยงบ่ได้นะ ต้องชดใช้โดยละม่อมนะคะ ประมาณนั้น โอ้โห สนิท ไปต่อบ่ได้ ฝืนบ่ได้ กลืนบ่ได้ คายบ่ออกค่ะนะ เอาชนิดว่าตุยเลยค่ะ มืดอึมครึมหาทางออกบ่ได้อะ แล้วคุณจะเป็นยังไงต่อ โอ้ แต่คุณสองคนเป็นคู่กันนะ เป็นคู่ที่มีข้อแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เดทราศีพิจิกไม่น่าจะได้ไปต่อนะ ต่อให้เป็นคู่กัน หาทางออกบ่พ้น แต่ก็ยังอยากไปต่อ อ่ะ ขอดูอีกหนึ่งใบแล้วหงายนะ Eight of Swords นะ แต่เขาจะไม่ยอม แต่เขาบ่ยอมจำนนฟ้าดินนะ แต่คุณทำให้เขาตื่นรู้ก็ได้ คุณทำให้เขาเห็น คุณทำให้เขารู้ว่า คนอย่างคุณเล่นเกมด้วยบ่ได้ก็ได้นะ ได้หมดนะคะ แล้วคุณเอาคืนโดยการที่คุณไม่ไล่ล่า คุณไม่สนใจ คุณไม่แคร์ คุณไม่โฟกัสความมั่นคง งานเงินของคุณอะเลยทำให้เขามีความรู้สึกว่า หุย ผู้หญิงคนเนี้ย หรือผู้ชายคนเนี้ยเอาจริงเว้ย แล้วก็ไม่เล่น เล่นด้วยบ่ได้ ประมาณนั้นได้หมดนะคะ แล้วเรามาดูอีกใบหนึ่งค่ะ แล้วจะจบอย่างไร โอ้ มีการกลับมาของคนรักเก่า ดูที่ต่างกันนะ ไพ่ขึ้น อ่ะ หงาย หงายต่อเลยนะ ไพ่ต่อต่อกันเลยนะ ต่อกันเลยนะคะ ต่อ แม่หมอจะบอกอย่างนี้ อ่ะ ไพ่ขึ้น จริงๆ คุณเป็นคนรักกันแล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโกหก ตลบตะแลง มีคนอื่นในความสัมพันธ์ก็เลยจำเป็นต้องหย่า คุณรับไม่ได้นะ คนนั้นอาจจะมีวุฒิภาวะเป็นเด็กกว่า สิเด็กกว่ากี่ปีก็อย่า คุณก็เลยเดินออกจากความสัมพันธ์ คุณรับบ่ได้กับสถานะนี้ ถ้าคุณยิ่งดีลกับคนที่มีวุฒิภาวะเด็ก หรือเป็นเด็กเลยกว่าคุณก็ได้ ได้หมดเนี่ย เขาอยากได้โอกาสแต่คุณไม่ให้ เห็นไหม คุณเป็น The Empress คุณมีความพร้อมในโต คุณมีตังค์ คุณเลี้ยงตัวเองได้ คุณหาใครก็ได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีคนเอาอะ มีคนสิเอาเยอะแยะมากมาย ถ้าคุณเป็นผู้ชายกลับเอาเด้อนะคะ กลับเอา ถ้าคุณดีลกับเด็ก คุณดีลกับคนที่มีวุฒิภาวะความเป็นเด็ก เขาอยากได้โอกาส แต่ทั้งๆ เขาก็ทำอะไรลับหลังซ้ำๆซากๆ บ่จบบ่สิ้นนะคะ คุณก็เลยเดินหันหลังให้ โดยบ่ต้องล่ำลาอะไรเลย เงียบไปเลย หายไปกับกลีบเมฆไปเลยจ้ะ บ่เว้านำ อยู่ดีก็บ่เว้านำ แต่เขาอะอยากได้คุณเป็นคู่นะ แต่นะคะ ความซื่อสัตย์ไม่มีกะ ฉะนั้นนะคะ ก็ต้องคอนเวิร์ตกันจั่งซั้นละนะ คุณก็เลยหันไปรักเจ้าของนะคะ หันไปโฟกัสตัวเอง หันไปโฟกัสความมั่นคง หันไปโฟกัสเงินนะคะ โดยที่บ่ต้องเว้ากับเขา ต่อให้เขาแท็กมา คุณก็ไม่พูดด้วย เขาส่งข้อความมา บางคนก็บล็อกไปแล้วล่ะ บางคนก็บ่เว้านำนะ บางคนก็เมินเฉยใส่ โดยชนิดว่าบ่เว้านำ ต่อให้เขาคอนแทคมาก็บ่เว้า ต่อให้เขาส่งข้อความมาก็บ่เว้า บางท่านก็เอาคืนโดยแบบว่า คือเขาเฮ็ดจั่งใดกับคุณ คุณก็ทำกลับแบบนั้น ไม่โกง ประมาณนั้นนะคะ โอ้โห เจ็บค่ะ เสียดาย เขาก็เสียดายนะ ทั้งเสียดาย ทั้งเฮ็ดหยังก็บ่ได้อะนะ ต้องยอมทนทุกข์ทรมานกับการกระทำของตัวเอง โทษผู้ใดบ่ได้ก็ต้องโทษเจ้าของนะจ๊ะ เจ็บแล้วเจ็บเลยค่ะ แก้วร้าวแล้วร้าวเลยจ้ะ คนเฮามันบ่มีกาวนะคะ สมานรอยร้าวได้นะคะ ยิ่งหัวใจคนบ่ต้องเว้าถึงนะคะ จบแบบชนิดว่า ทนทุกข์ทรมานด้วยตัวเอง อยากได้ก็บ่ได้ ประมาณนั้นนะ มารู้ตัวในวันที่สายไปแล้วนะจ๊ะ เอาเป็นว่าจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งเด้อค่ะเด้อนะคะ ก็แต่อย่าอินหลายเด้อนะคะ มีหลายท่านนะคะ ความรักที่ไปกันไม่รอดเพราะพฤติกรรมตัวเองนี่แหละ ทรยศหักหลังทิ่มแทง คิดว่าเขาสิอภัยให้ซ้ำๆซากๆนะคะ ชีวิตคนเฮาบ่มีหยังแน่นอน ฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราทำดีปฏิบัติดีแล้ว ใครสิเป็นจั่งใดก็เรื่องของเขา เฮาเฮ็ดโตให้ดีก็พอนะคะ เอาเป็นว่าอย่าอินหลาย แม่หมออินผู้เดียวก็พอแล้ว ก่อนจบก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ผู้ใดอยากติดต่อแม่หมอกดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคนเลยค่ะนะคะ แล้วก็ขอให้ความรักดีๆไล่ล่าทุกคนนะจ๊ะ โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า